สวัสดีครับ เอ็กซ์ มุกดาพาเลาะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆนะครับมาชมนะครับมาชมการเก็บสตรอเบอรี่ครับที่รัฐวิกตอเรียนะครับในช่วงที่จะจบ season นะครับจบ season ของสตรอเบอรี่นะครับ ในเดือนพฤษภาคมก็คือเดือนนี้นะครับ ที่ผมทำคลิปนะครับเดือนพฤษภาคมนี้ก็คือจะจบ season อยู่ที่นี่นะครับอาจจะเป็นวันที่ยี่สิบพฤษภานะครับ แต่วันนี้ก็ต้นก็ต้นเดือนอยู่นะครับประมาณสอง week ก็จบ season นะครับ จะพาพี่ๆมาดูนะครับว่า อ่าภาพบรรยากาศแล้วก็ อ่าบรรยากาศนะครับ อ่าเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ร่วงช่วงอ่าสตรอเบอรี่นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวติดตาม กันดูนะครับเป็นความรู้ให้กับพี่ๆเลยนะครับคนที่อยากจะมาประเทศออสเตรเลียแล้วก็ทำ อ่าสตรอเบอรี่เป็นอาชีพนะครับมันจะมีข้อดีข้อเสียของมันนะครับติดตามดูกันครับผม อ่านี่ครับสตรอเบอรี่ช่วงปลาย season นะครับ เราเริ่มจาก อ่ากลางเดือนตุลานะครับสำหรับวิกตอเรียนะครับจนถึง อ่าพฤษภานะครับพฤษภาเราก็จะย้ายเมืองนะครับบางคนก็แยกย้ายไปทำ อ่า pruning องุ่นครับหรือว่าผลไม้ต่างๆนะครับบางคนก็เข้าฟาร์มผัก นะครับ อ่า เพื่อที่จะ อ่า บางคนไม่อยากเคลื่อนย้ายนะครับไม่อยากเคลื่อนย้ายไม่อยากย้ายเมืองนะครับอย่าง หลายๆคนนะครับก็ย้ายเมืองนะครับ ก็ย้ายเมืองไปที่อีกรัฐหนึ่งนะครับ อ่ารัฐควีนแลนด์นะครับที่ปลูกสตรอเบอรี่เหมือนกันนะครับคือถ้าคนทำสตรอเบอรี่เป็นอาชีพนะครับจะ อ่า เก็บสตรอเบอรี่ทั้งปีนะครับจะมีช่วงหน้างาน อ่าช่วงนี้นะครับช่วงเข้าหน้าหนาวอย่างนี้นะครับ สตรอเบอรี่จะไม่เยอะนะครับจะไม่เยอะจะมีวันหยุดนะครับเพราะว่าอากาศมันเย็นนะครับ นี่เห็นไหมครับสตรอเบอรี่ก็ ลูกก็ใหญ่แต่ แต่ว่าสตรอเบอรี่ อ่าสำหรับฟาร์มนี้ก็จะมี cover นะครับก็เก็บก็เก็บไปเก็บหัวขาวหัวอะไรได้อยู่ นะครับอ่ามาดูกันครับ เราจะสังเกตว่าทุกคนนะครับทุกคน ใส่เสื้อกันฝนนะครับวันนี้ฝนตกด้วยครับฝนตกแล้วก็ลมลมแรงนะครับ อ่าฝนตกแล้วก็ลมแรงแล้วก็ อากาศค่อนข้างเย็นครับเพราะว่าเข้าหน้าหนาวแล้ว ตอนกลางคืนประมาณ เจ็ดแปด องศานะครับ เดือนพฤษภาคมนะครับ ตอนเย็นอยู่ที่ประมาณ อ่าตอนกลางวันนะครับขอโทษครับ อ่าตอนกลางวันอยู่ที่ประมาณ อ่าสิบสอง องศานะครับนะจะมีแดดมาด้วยนะครับ อ่า บางครั้งก็ฝนตลอดเลยนะครับฝนตลอดวันนะครับมีลมด้วยก็ทุกคนก็ไม่ไหว นะครับสตรอเบอรี่ประมาณนี้ครับไม่เยอะมากนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับใบก็จะเยอะนะครับช่วงจะจบ season คือเขาจะปล่อยแล้วเขาจะไม่ดูแลแล้วนะครับไม่ตัดใบตัดอะไรแล้ว นี่สตรอเบอรี่ประมาณนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับสตรอเบอรี่ก็ไม่ได้แดงมากนะครับ เราต้องเปิดหา นี่ครับเปิดหา อย่างนี้นะครับนี่ ครับนี่คือ อ่าช่วงที่สตอขาลงนะครับก่อนที่จะจบ season นะครับนี่แหละคือข้อเสียของสตรอเบอรี่นะครับ งานช่วงนี้ไม่ใช่แต่สตรอเบอรี่อย่างเดียวนะครับงานอย่างอื่นก็เริ่มเริ่มจะ อ่าน้อยลงนะครับจะจบ season เหมือนกันนะครับสำหรับรัฐวิกตอเรียผลไม้เหมือนกันนะครับ จากผลไม้ก็เหลือแอปเปิลลูกพลับประมาณนี้นะครับ สำหรับสายผลไม้นะครับเห็นไหมครับฝนตกแล้วก็แดดมาอีกแล้วนี่คือ อ่า สามฤดูจริงๆนะครับ นี่อ่ามาสัมภาษณ์พี่ใหญ่ฟังเวียงหน่อย
สวัสดีครับ
นี่ครับผม อันนี้ทำ YouTube นะนี่ ครับผม
สวัสดีครับ
เป็นไงพี่อากาศวันนี้
อากาศบอกโอ้ก็เย็นๆสักหน่อยครับ
ครับ
เย็นฝนตก
ฝนตกเนาะอากาศก็จะหนาว
แต่ก็ ไปได้อยู่ไปได้อยู่
ครับก็ก็พอทำงานได้เนาะ
ทำงานได้ไม่เป็นไร ครับได้ครับสบายมากเลยครับ
ครับผม ครับก็คือตอนนี้ อากาศหนาวแล้วเนาะพี่เนาะ
หนาวหนาวเริ่มหนาวครับเริ่มหนาวจะเข้าฤดูหนาวแล้ว
เข้าหน้าหนาวแล้ว เออ ครับเหมือนกับสำหรับพี่ใหญ่นะครับพี่พี่ใหญ่ไป pruning ที่เมืองไหนครับ
เมืองชาวออสเตรเลีย
pruning องุ่น เซาเซาออสเตรเลียนะครับรัฐเซา ออสเตรเลียเป็นอดิเลดบ่
ครับอะไรนี้ครับ
อ่านะครับ ใช้ pruning ประมาณสัก สี่ห้าเดือนเนาะ
ครับประมาณนั้นแหละ
ประมาณสี่ห้าเดือนแล้วก็จะลงมาเก็บสตรอเบอรี่ที่นี่อีก
ครับ
ในเดือนตุลากลางเดือนตุลาประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับแต่ละคนก็จะแยกย้ายกันไปนะครับแล้วก็จะกลับมา
กลับมาที่เดิมเนาะ
ที่นี่นะครับ อ่าสำหรับงานที่นี่เนาะข้อเสียของมันก็ช่วงนี้แหละเนาะช่วงนี้สตอมาเยอะเนาะพี่ใหญ่เนาะ
ครับมาต่อไม่ค่อยเยอะครับ
แล้วก็วันหยุดวันหยุดอ่าเยอะ
ก็พอพอได้อยู่วันละร้อยสองร้อยเนี่ยครับ
ครับอ่าแต่ว่าเราก็ยัง
ได้อยู่
มีอยู่มีกินครับได้ส่งบ้านนิดหน่อย
ครับ ครับ
นะครับประมาณนี้ครับสำหรับสตรอเบอรี่
ช่วงปลายซีซั่นเนาะครับเนาะ
ครับถ้าช่วงหน้างานตั้งแต่ตุลามาก็อัดเต็มๆเหมือนเนาะ
ครับเต็มเต็ม
ครับผมช่วงนี้ก็พักผ่อนไปด้วยครับผมในระหว่างที่เปลี่ยนงานเปลี่ยนเมืองนะครับ นี่ครับผมสองนิ้วเอกบุกดาได้นี่ เอกนะ ครับผมนี่ครับนี่คือภาพบรรยากาศนะครับพี่ใหญ่ก็เป็นคนเวียงจันทน์นะครับผมทำงานเก่งมากนะครับในช่วงหน้างานเราก็ทำงานไม่ได้หยุดเลยนะครับ แทบจะร้องไห้ครับผมแต่ในช่วงนี้เราก็ต้อง ทำใจนะครับงานก็มีวันหยุดบ้างครับอาจจะไม่เยอะนะครับ อ่านี่ก็คนใหม่นะครับอ่าสวัสดีครับพี่แมม วันนี้อากาศเป็นยังไงครับชอบไหมอย่างเงี้ย
หนาวมากไม่เลย
หนาวเนาะครับผมว่าอากาศมันเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะเราก็จะย้ายเมือง สำหรับพี่แหม่มนี้พี่แหม่มนี่ย้ายเมืองไปที่ไหนครับ <laughs> มาใหม่ยังไม่รู้เนาะอยู่ที่รัฐ อ่าควีนแลนด์นะครับเนาะเราจะไปทำสตรอเบอรี่ที่นั่น อ่า จะ ทำให้เป็นอาชีพเลยเนาะพี่แหม่มเนาะ ครับเราจะได้เก่งนะครับเราทำอะไรซ้ำๆก็จะเก่งขึ้นนะครับ อ่าขอบคุณครับพี่แหม่มอ่า ถาม นี่ครับสตรอเบอรี่ประมาณนี้ไม่เยอะนะครับไม่เยอะ วันนี้ก็น่าจะประมาณ คนเร็วว่าสองร้อยนะครับสองร้อยสองร้อยกว่า
ไม่เอาใช่ไหมเนี่ย ไม่เอาจะเอา
สวัสดีครับพี่วิ
สวัสดีค่ะซบ
เป็นไงครับอากาศวันนี้ครับ
เย็นค่ะ
เย็นมากเนาะ
คุณลังคนมือแข็งค่ะ
ชอบไหมอากาศอย่างเงี้ย
ชอบค่ะ ไม่ร้อนค่ะ
พี่วิจบ season อยู่ที่นี่แล้วไปที่ไหนต่อครับ
ไปควีนแลนด์ค่ะตามหัวหน้าไปค่ะ
ไปที่ควีนแลนด์
หัวหน้าไปไหนไปตรงนั้นแหละค่ะ
<laughs> ครับผมก็คือ ทำสตรอเบอรี่ให้เป็นอาชีพไปเลยเนาะครับลองดู
ค่ะ ไม่แตกแยกค่ะสามัคคีไว้จะได้มีเงินค่ะ
ครับถ้าเกิดเราจับจุดได้ อ่าครับผมสามัคคีคือพังบ่
ค่ะ
<laughs> นี่นะครับพี่พี่
กลับบ้านจะได้ขี้สร้างวาดว่าล่ะ
พี่มากี่เดือนแล้วเนี่ย หกเดือน
หกเดือนค่ะ
นี่เป็นไงครับหกเดือนก็เริ่มเก่งแล้วนะครับ
หกเดือน
แล้วขึ้นไปเอาวิชาที่รัฐฟินแลนด์อีกเนาะ
อืมค่ะ
ลงมาจะได้เก่งๆครับ
หัวหน้าจะถ่ายทอดให้ค่ะ
ครับ
แต่อยู่นี่
สวัสดีครับเบิร์ต
สวัสดีครับ
ครับเป็นไงครับผม วันนี้อากาศ
อากาศดีครับพี่
อากาศดี
ดีที่ยังไม่ตาย
ดีที่ไม่ตาย <laughs> เนี่ยจะมาอีกแล้วฝนน่ะคือมาอีกแล้ว หน้าหนาวนะครับแล้วช่วงนี้เดือนพฤษภานี่ฝนนี่ตกตก ตกเยอะมากนะครับแล้วก็จะมีอากาศเย็นด้วยนะครับอากาศเย็นแล้วก็จะ อาจจะมีลมด้วยครับ โอ้โหนะครับเมื่อเช้านี้ก็ <laughs> แต่ละคนนะเชื่อว่าไม่อยากลุกเลยจากที่นอนนะครับ <laughs> นี่เห็นไหมครับสตรอเบอรี่ก็ยังสวยครับหัวเขียวก็เก็บได้นะ เก็บมาเลยครับผมเพราะว่าจะจบ season แล้วหน้าหนาวหน้านี้แล้วเนาะ เข้าหน้าหนาวละอีกประมาณสอง week เราก็จะจบที่นี่นะครับ บางฟาร์มก็ยังเก็บถึงมิถุนาอยู่นะครับต้นมิถุนา
ไม่บอกปล่อยให้เบิร์ดเอาของเขาตั้งเยอะน่ะ
<laughs>
โอ้ยเบิร์ดน่ะ
โอ้ยบอกว่าผมหลาย
สวัสดีครับพี่นี
สวัสดีค่ะ
ครับ
สบาย
พี่นีเป็นคนเป็นคนที่ไหนครับ
สปปลาว
สปป.ลาวนะครับเพื่อนบ้านเรานี่เองนะครับ พี่นีเป็นไงอากาศวันนี้ครับ
โอ้เย็น เย็นหลายเด้อพี่น้องเมืองลาวเอ้ย
เย็น เย็นหลายเนาะครับ
เย็นหลาย
สบายดีเนาะทางเมืองลาวเนาะ <laughs> ครับนี่
สบายดีสู้สู้
อ่า ต้องสู้เนาะถ้ามานี่แล้วเนาะ
สู้ค่ะ
<laughs> หนาวก็ต้องสู้
มาแล้วต้องสู้
อ่ะถ้าจบจากที่นี่แล้วพี่นีไปอยู่ที่ไหนครับนี่ไปทำอะไรครับ
น่าจะไปพุดนิ่งอ่ะ
คุณนิ่งเนาะคุณนิ่งองุ่น
จ้า นิ่งเอา
อ่าสี่ห้าเดือนเนาะพี่เนาะ
สี่ห้าเดือนแล้วจบสี่ห้าเดือนก็มา
อ่า มาเก็บสตอ
ต่อ
นี่คือการโอนงานนะครับสำหรับออสเตรเลียแล้วแต่ชอบเนาะ
แล้วแต่โชค
บางคนก็ไม่อยากย้ายเมืองก็เข้าไปผักนะครับก็ไปผักแล้วหน้าสตอหน้าร้อนก็เข้ามาเก็บสตอนะครับ
จ้า
เก็บงานเหมาสบายใจเนาะพี่เนาะ
จ้า
ครับไปคุณนิ่งก็งานเหมา
งานเหมา คุณนิ่งก็เหมา
นี่ครับผมเหมาอย่างเดียวเหมามันอิสระดีเนาะพี่
เดียว เหมาเหมา
อ่า
เลิกเร็วค่ำเร็ว
เลิกเร็วครับได้ตังค์เร็ว
ได้ตังค์เร็ว
พักผ่อนเร็วนะครับประมาณนี้ครับขอบคุณครับพี่นี่
อ่า
ผู้ใดนี่ สวัสดีครับครับปูครับผมนี่ครับปูเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
สารคามจ้า
สารคามน้ำบ่ต้องครับผม นี่ เป็นได้อากาศน้องมื้อนี้
เอ้ยปากสั้นมื้อนี้
ปากสัน
ทั้งเก็บทั้งสั้นละมื้อนี้
จักแบบไหนอากาศเนาะ <laughs> ครับผมเห็นไหมครับ แต่ละคนครับผม เดี๋ยวเราเสร็จนี่เราก็ขึ้นฟินแลนด์เนาะครับผมเอาเป็นอาชีพไปเลย
จ้า
ให้มันเก่งไปเลยเก็บสตอเนี่ย ครับ ถือว่าปีแรกก็ถือว่าทำงานเก่งนะครับทำงานเก่ง ถือว่าได้ตังค์ปกติบางคนนี่ยังยังยังได้ตังค์ไม่เยอะนะครับ ต้องใช้เวลา ครับ แต่ว่าเขาเก่งครับ มากี่เดือนหมดนี่เนี่ย
สี่เดือนจ้า
มาฐานครับผมของแท้ครับ มาสองคนนะครับ
สองคน
แนะนำเนี่ยถ้าใคร มาต่างประเทศนี่แนะนำสองคนเนาะ
จ้าแนะนำสองคนนี่หมดไว
จะได้ตังค์เร็ว <laughs> ได้เงินเก็บเร็ว <laughs> ครับผมนี่นะครับ คือภาพบรรยากาศนะครับ แต่ละคนนะครับผมทำคลิปให้ดูนะครับ มีข้อเสียนะครับข้อดีข้อเสียของมันมีนะสำหรับสตรอเบอรี่บางคนเห็นลูกใหญ่ๆ เห็นลูกใหญ่ๆลูกก็เยอะโอ้อยากมาอยากมาครับ ดูสภาพอากาศด้วยนะครับ ว่าเราสู้กับอากาศไหม ฝนร้อนหนาวนะครับ มีทุกอย่างทุกรสชาตินะครับ นี่ สวัสดีครับซุป
สวัสดีค่ะ
เป็นไงครับอากาศวันนี้
หนาวค่ะหนาว
หนาวครับเป็นไง เสื้อผ้ากี่ชั้นเนี่ย
สองสามสี่สี่ชั้น
<laughs> หนักแหงจอยแหงน้อยเนาะ ครับผมอากาศวันนี้แย่นะครับ หนาว น้องใจนี่จบนี้ไปต่อไหนครับนี่
ไปเรียนต่อค่ะ
ไปเรียนต่อแล้วก็ทำงานด้วย แผนไว้ทำงานอะไร
ก็ฟาร์มบ้างร้านอาหารบ้างค่ะ
อ่านะครับ แล้วแต่นี่นะครับ
แล้วก็น่าจะเป็นยูทูบเบอร์ด้วย
อ่านะครับนี่คือแผนไว้เนาะ แต่ได้ไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอ่าคืออนาคตโอ้ยลมแรงนะครับ ลมแรง อ่ามาดูสตรอเบอรี่เห็นไหมครับนี่ลูกสวยๆเลยนะครับ อีกประมาณสองอาทิตย์จบ season นะครับ อ้าวสวัสดีครับ สุภวิทย์ ครับนี่สุภวิทย์เป็นไงครับอากาศวันนี้
โอ้ย อยากกลับแล้ว
อยากเกาสุภวิทย์นี่ไม่อยากได้เงินเลยครับ อยู่หนาวไม่ได้สุภวิทย์ สุภวิทย์อากาศหนาวนี่
ไปแล้ว ตายแล้วเนี่ย
ไม่สู้
อยากกลับบ้านแล้ว
นี่ จะกลับบ้านแล้ว
หนาว
ถ้า ถ้าหนาวหนาวแบบนี้นี่เงินทองไปอยากได้เลย
โอ้ยบอบอเอาแล้ว
อ่าแนะนำหน่อยใครที่อยากจะมาประเทศออสเตรเลียเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงเนี่ยกับสภาพอากาศเนี่ย
เตรียมสภาพร่างกายดีๆครับ แล้วก็จิตใจ
<laughs> เออเห็นนะครับ ประมาณนี้นะครับ อากาศ
อากาศเย็นครับ อากาศเย็น
เมื่อกี้แดด เมื่อกี้ว่าฝนอีกแล้ว อ่านะครับ
แดดไม่พอจะอุ่นเลยครับ
ครับ ครับจบนี่จบนี่เขาไปใส่จบนี่
ไปฟินแลนด์ครับผม
นี่ขึ้นฟินแลนด์นะครับ ขึ้นทำสตอเป็นอาชีพนะครับ อยู่นี่ก็
ฟินแลนด์อากาศจะเย็นหน่อยโอ้อากาศจะร้อนหน่อย
อากาศอุ่นพอดีนะครับผม
อุ่นเออ พอดี
นี่เห็นไหมครับ นี่คือ อ่าสัมภาษณ์ หลายๆคนนะครับ ให้ดูบรรยากาศไม่ได้โกหกนะครับ อากาศอย่างนี้จริงๆครับ ต้องทนให้ได้นะครับ เห็นไหมครับฝนมาเรื่อยๆ <laughs> ครับ โอเคครับ ผมขออนุญาตจบไลฟ์เพียงเท่าจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับ อ่า เดี๋ยววันหน้าจะอัปเดตให้ดูนะครับ การเดินทางขึ้นไปที่รัฐฟินแลนด์หรือว่าสตรอเบอรี่ที่รัฐฟินแลนด์นะครับ จะให้อัปเดตให้ดูตลอด แล้วก็ฝากติดตามเพจเอ็กซ์มุกดาพาเลาะด้วยนะครับ TikTok เอ็กซ์มุกดานะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ YouTube เพจนะครับ TikTok นะครับ เอ็กซ์มุกดาพาเลาะนะครับ อ่าให้ กำลังใจให้เอ็กซ์มุกดานะครับสำหรับการทำคลิปนะครับ ต่อเนื่องให้กับพี่ๆได้ชมนะครับ เป็นวิทยาทานให้พี่ๆนะครับ วันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ